สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีสูตรเด่นล่างสองตัวนะครับเดินดีมา ฝากสมาชิกทุกท่านได้พิจารณากันนะครับ ครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปดูสูตรว่าสูตรมันคำนวณยังไงนะครับใช้ข้อมูลส่วนไหนมาคำนวณบ้างครับผมไปครับผม แอดก็จะย้อนไปให้ดูสักสามงวดก็พอเนาะ ย้อนคำนวณย้อนไปสักสามงวดก็พอนะครับ สูตรนะครับจะใช้หลักหน่วยบนนะครับสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับมาตั้ง สิบเอ่อหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับอ่าสิบบนเอ้ยสิบ หน่วยบนอ่าพูดผิดพูดถูกอยู่ <laughs> หน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับมาตั้งแล้วก็บวกร้อยมาลัยลงมานะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับหนึ่งบวกเก้าก็เป็นสิบได้ศูนย์เนาะเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับ ก็นำผลลัพธ์สองตัวนี้บวกกันก็จะได้เด่นตัวแรกนะครับ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้าเนาะเด่นตัวที่สองก็บวกหนึ่งแต้มก็เป็นศูนย์ได้เด่นเก้ากับศูนย์นะครับออก เจ็ด เก้าก็เข้าไปที่ เลขเก้านะครับหลักหน่วยงวดต่อมาก็เหมือนเดิมใช้หลักหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับตั้ง บวกร้อยมาลัยลงมาคือ แปดบวกเจ็ดก็เป็นห้านะครับเจ็ดบวกเก้าก็เป็นหก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะครับเด่นหนึ่งบวกหนึ่งแต้มก็เป็นสองเด่นหนึ่ง สองเข้าไปที่เลขหนึ่งในหลักสิบนะครับงวดที่ผ่านมา มาดูงวดนี้ครับงวดนี้ก็ใช้หลักหน่วยตั้งนะ แล้วก็หลักสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับมาตั้ง ก็บวกร้อยมาลัยลงมาครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด เจ็ดบวกแปดก็ได้เท่ากับห้าตัวแรกนะครับตัวที่สองบวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็ได้เป็นหกครับผม งวดนี้ก็ได้เด่นห้า หกครับผม